อยู่ดีมีแฮงกะอยู่แดงมีฮีทางคุณเป็นจังได๋สบายดีบ่พี่น้องมาเด้อจ้ามื้อนี้อิหยังวะติอาหารเก่าๆยำขนมจีนใส่ปลาทูนะคะใส่พริกป่นเผ็ดๆคือเก่าแล้วจ้ะมื้อนี้สิมีแนวมาเว้าสู่หมู่เจ้าฟังนำโอ้ยข้อยละงึดหลายนะจ๊ะเฮ้ยน้ำกระเด็นน้ำผักกาดออกห้าซัวหน้าสวยๆเลยเสียสูบบ่เลยว่าสิฟ้าวกินเถาะว่าติเว้าหลายว่าติเว้าหลายฟ้าวกินว่าติโอ้ยบ่ได้เห็นหน้าหมู่เจ้า 2-3 มื้อแล้วเนาะลืมบอกผักกาดขาวชีลาวมะเขือหอมใหญ่บักแตงลืมปิดโรงสีบ่ได้ยินดอกเนาะเบ้ยบ่ได้ยินดอกเนาะพะนะเว้าคือขนาดมีเรื่องระทึกสิมาเว้าสู่ฟังเรื่องระทึกอีหยังวะติโอ้ยมื้อนั่นมื้อนั้นมื้อนั่นกลับเมื่อมื้อนั้นกับพ่อใหญ่อ้วนจังหวะผ่านเฮือนอีแม่ข่อยเห็นขี้เมากำลังโวยวายโวยวายโวกเวกมันไปซื้อของนำแม่ข่อยนำนะจักเพิ่นโวยวายเรื่องหยังตอนนั้นข่อยยังบ่ทันรู้จักฮอดนี้ เขาจะแนมข่อยล่ะ ข้อยก็ลงรถไปซื้อน้ำแข็ง ภาษาขี้เมาเนาะ ข้อยก็บ่ค่อยได้สนใจหั้นนะ ไปซื้อน้ำแข็งแล้วแล้ว จ่ายเงินอีแม่ข้อยก็ย่างเมือเรือนเลยข้อยบ่ได้สนใจอีกเพราะว่าข้อยรำคาญนะข้อยเห็นขี้เมาแล้วข้อยรำคาญ ย่างลงเมือเอาน้ำแข็งไปใส่กระติกไว้ บัดนี้ลืมซื้อผงชูรสบัดนี้ผงชูรสอยู่เรือนเจ้าของเบิด กลับมาซื้อผงชูรส จั่งรู้เรื่อง แม่คอนเลาจั่งเว้าสู่ฟัง ข้อยกลับขึ้นมารอบสองมาซื้อผงชูรส ลูกชายข้อยกับหลาน พากันเล่นเกม เขาพากันเล่นเกมอยู่ในห้องเขานั่นล่ะ บาดทีนี้ เวลาเล่นเกมเขาว่ามันคุยกับหมู่ได้ ว่าซั้นว่าเขาว่ามันคุยกับหมู่ได้ เขาก็เลยคุยภาษาวัยรุ่นเขานั่นล่ะ มันก็สิเสียงดังแหน่เนาะ ภาษาวัยรุ่นเขาแม่นบ่ บัดทีนี้ไอ้เจ้าอะขี้เมาไปกับไปจังหวะไปกะมุ ช่วงที่เขากำลัง เล่นเกมมันมันกันอยู่พอดี เสียงเขาก็เลยดัง ขี้เมาก็ขี้เมานักเลงบัด ไผวะว่าซั่นว่าผู้ใดน่ะมันโวยวายใส่ไผว่าซั่นว่าภาษาคนเมาเว้าจั่งซี้ล่ะ ข้อยก็ได้ยินอยู่คำนี้แต่ว่าข้อยก็บ่รู้ว่าเพิ่นโวยวายใส่ลูกชายข้อยแหม ไปเอิ้นมันออกมากันนะว่าซั่น มันเสียงดังใส่ไผว่าซั่น มันรู้บ่ว่าข้อยเป็นไผว่าซั่น อีแม่เว้าสู่ข้อยฟังตอนนี้ ตอนนี้ข้อยบ่ได้ยิน เพิ่นสิเข้าไปหาเรื่องเขาแหม แม่ข้อยก็เลยบอกว่าน้อง น้องๆเขาพากันเล่นเกมเขาซ้อมรำวงมาเขาค่อยพากันเข้าไปเล่นเกมว่าซั่น แม่ข้อยบอกนะ บ่มีหยังดอกเขาพากันเล่นเกมเขาโซกันเกมทางในพู้นว่าซั่น เขาบ่ได้เว้าฮอดโตดอกว่าซั่นว่าอีแม่ข้อยว่า เขาเมาแล้วก็เมือหานอนว่าซั่นอีแม่ข้อยบอกนะ ลงสีอยู่ทำงานแล้ว มันก็เมือหานอนบ่มีหยังดอกอย่าไปซ่าเขาก็เล่นจั่งซี้ซุมื้อแล้วว่าซั่นอีแม่ข้อยว่า หมอย่างเมือเทิงเมือเทิงจ่ม ปะโธ่ มันบ่รู้ติ ว่าเป็นไผ มึงรู้ติว่ากูเป็นไผนี่ว่าซั่นว่าเพิ่นว่า เทิงเว้าเทิงย่างเมือ สิไปม้างร้านเกมข้อยยังวะ สิไปม้างเรือนข้อย แต่กี้เปิดร้านเกมแต่กี้ข้อยเปิดร้านเกมพี่น้องแต่ว่าซุมื้อนี้บ่ได้เปิดแล้วปิดแล้ว คร้านเว้านำคนคร้านเว้านำเด็กน้อยเว้ายาก แต่กี้เปิดร้านเกมให้ลูกชายเป็นคนเบิ่ง ลูกชายก็ปวดหัว เด็กน้อยมันเว้ายากข้อยก็เลยปิดร้านเลย มีแต่ลูกชายนั่นล่ะ เที่ยวไปเล่นเกมเล่นเฟซเล่น LINE เล่นหยังกับหมู่เพิ่นแหน่ ผู้สาวแหน่ โทร LINE คุยกันแหม ใครแหน่แต่เขารู้ ว่าคนเมาเขาบ่ซ่าเขาคร้านเว้านำ ลูกกับหลานข้อยเขาก็บ่พากันออกมาเลย เขาพากันนั่งฟังแล้วเขาก็หัวยิ้มอยู่ทางใน โอ้ยกล้องก็ต่ำลงต่ำลงหมู่เจ้าก็บ่สะกิดข้างบอกข่อยแหน่ ขากล้องมันลอยพี่น้องขากล้องบ่ค่อยดีอีกแล้ว เล่น YouTube โทรศัพท์ก็พังหลายเครื่องขากล้องก็ห่างไปหลายอันแล้ว งึดหลายนี่ก็ได้ เออ สิไปซ้อมรำวงกันเด้บัดนี้ ฟ้าวกินฟ้าวหนีก่อน นักดนตรีโทรนำแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิมาฝอยสู่ฟังใหม่เด้อคันมีเวลาว่าง ไปแล้วไปแล้ว คิดฮอดหมู่เจ้าอยู่เด้อ เดี๋ยวสิปลีกเวลาหาเวลามาบอกนำหมู่เจ้า มีเมียควานโทรนำเลยบอกถึงเราก็โทรมาพอดีแล้วว่านักดนตรีมาแม่นมาแม่ลูกนักดนตรีมาแล้วว่าซั่นว่า บ๊ายบาย คิดถึงทุกคนรักนะจ๊ะจุบุจุบุ